สนับสนุนข่าวโดย กล้วยแขกแม่มดแห่งตลาดสดเมืองชุมแพ
จังหวัดชลบุรีแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยว นะครับตำรวจทางหลวง นะครับฝ่ายปกครองก็ฝากความปรารถนาดีไปยังทุกท่านนะครับ ประกอบ ขอบคุณมากนะ นี่เราส่งกันนะครับขอบคุณทุกคน นะแพทย์แต่ละคน ปีนี้นะครับก็ห่วงใยในเรื่องการ การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนะฮะ ทางเราทางเจ้าที่เราก็เข้าใจในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับวัฒนธรรม ในเรื่องการ งานวันไหลนะครับแล้วก็ประเพณีของการไทยนะครับแต่ก็อยากจะ ฝากเป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาก็หามาตรการป้องกัน ในเรื่องการติดเชื้อโควิดนะครับก็สวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วรักษาระยะห่าง โดยเฉพาะช่วงเทศกาลเนี่ยก็จะแน่นหนานะครับ ก็พยายามที่จะรักษาเพื่อให้เชื้อไปแพร่กระจายนะครับแล้วก็โดยเฉพาะกลับไปบ้านก็จะอาจจะไปติดคนเฒ่าคนแก่นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตสูงนะครับในส่วนที่ติด ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อห่วงใย แต่ส่วนในเรื่องของการจราจรในเรื่องของความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินนะครับท่านผบตรนะครับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยก็ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานนะครับประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขฝ่ายปกครองทหารนะครับแล้วก็อาสาสมัคร ต่างๆนะครับเทศบาล ฝ่ายปกครองท้องถิ่นอะไรต่างๆเนี่ยร่วมกันที่จะบริการพี่น้องประชาชนอำนวยความสะดวกด้านการจราจร นะครับวันนี้ผมมาตรวจเยี่ยมกับท่านผู้การชลบุรีนะครับแล้วก็ท่านผู้การอำนวยการภาคสอง นะครับแล้วก็เจอหลายหน่วยงานนะครับ ก็ทุกคนมีความตั้งใจดีครับแล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนครับ
สนับสนุนข่าวโดย กล้วยแขกแม่มดแห่งตลาดสดเมืองชุมแพ ของแท้ต้องมีรูปแม่มดขี่บานาน่าโบ๊ทนะจ๊ะ